เหมือนมัน
จะไปเอาหยังมาน่ะ
โอ้โหนี่ ไปเอาคือแห้งเลย
มาตำกินฉันมาตำเมียงมาตำเมียง
ช่วย
ตำเมียงหมักถั่วแห่บาดนี้ทุกคน
เป็นคือแห้งอันนั้นบ่แม่นคือแห้ง
มันเก๋แล้วปะจ๊ะ
บ่ได้แก่
มันแข็ง
แนวมันแข็งไปกินมัน ช่วยไม่ได้แม่ว่าว่าสิเอาเขือข้างมาใส่เห็ดสูง ลืมอะไอ้เจ๊เขา
มาหาซอยมา
ช่วยได้ โหตัวกินเวียได้หรอวะ ไปล่างเอาบ่
กิน อืม ตอนนี้ก็สิซอยหัวสีไข่ ตำเมียง
ท่านที่ไปหา
สบายดีทุกคนตอนนี้ก็เมตู้ เพิ่นไปเอาหัวสีไข่มาตำเมียง ซอยซอยหัวสีไข่ก่อนทุกคน เพิ่นว่าอยากกินตำเมียงว่าซะ เมียงกับหมัก กินกับหมักอันนี้เนาะทุกคน นี่เลย บักถั่วแห่เนาะ บ่ฮู้ว่าฝั่งไทยเอิ้นหยังเนาะก็ ก็คือสิมักถั่วแห่นำคือกันน่ะเนาะทุกคน หรือว่าห้องต่างนี่ก็อย่าลืมคอมเมนต์ ข้อยก็บ่ฮู้เนาะ อ้าวซอยหัวสิไข่ก่อนทุกคน กินไหมแม่ตู้
กินยังไง ไม่ปาก
กินเมี่ยง
มันก็อยากให้ผ่าน เดี๋ยวบอกยังเขาใช้หนี
บ่แซ่บบักถั่วแห้ง นี่หยังถั่วแห้ง ทุกคน
แล้วของกุ้งมะกอยนะช่องคน
ไม่อยากก้อยกุ้งบ่
แล้วไอ้เจ้าหมูมะกอยกิน มันเป็นเจ้าแล้วคนตกกระยานมัน ไม่สวยนะเชื่อค่ะ มันเด็กจอยเนาะ หนัง
นะครับ ที่ผมบอกนี่บ่เป็นหลายมือเลยครับแค่หามือ แม่มาเป็นลูกลูกมาเป็นอันเนี้ยแค่ห้ามือ
ในมันแสบไหมในมัน
อืมมันตื่น
ครับอันนี้ก็จะ สามารถ เขาเอิ้นว่าสลับไปเรื่อยๆเมื่อสลับแล้วมันดื้อ จะเอาชีวพันธุ์ไปสลับซอย ก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งนะครับที่ ผมเอามาเสริมเรื่องเทคนิคเรื่องการจัดการ หลายคนเฮ็ดอยู่แล้วแหละครับเชี่ยวชาญอยู่แล้วแหละแต่ว่าฟังผมมาสองปีนี่ถือว่า เป็นเซียนแล้ว นะครับตรงนี้เอามา
มันไม่ได้มันหนามันบ่ผ่านนะครับ
เสริมกันนะครับ ปุ้มปุ๋ยกลางสูงท้ายสูงตัวนี้นะครับเมื่อท่านไปเจอร้านเกษตรท่านจะพบว่า มันราคาคือขึ้นหลายแท้ นะครับ
นี่ค่ะก็สองขามา
จากเหตุผลที่ปัจจัยแม่ปุ๋ยคือ
คืนวาน
ตัวฟอสฟอรัสคือปุ๋ยตัวกลาง
แผ่นดินดงนะคะ
ตอนนี้ราคาสูงกระโดดมากนะครับบางคนไปซื้อสูตรสิบห้าจะเห็นราคาสูตรสิบหก
สองขา
สิบหก แปด หรือแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่เสีย ท่านจะเห็นว่ามันราคาโดด สูงมาก
บุฟเฟ่ต์จื้อเนาะฮะก็
ก็บ่ตกใจนะครับบางทีตกใจอยู่แล้วล่ะ บ่ให้ตกใจบ่ได้ดอก
พอดี
เพชรเจ้าบุเพชร
เคยไปซื้อแปดร้อยขึ้นเป็นเก้าร้อยเป็นพัน
เขาใส่สามหน่วย
อืม
แต่สถานการณ์มันขึ้นนี่เลยนะครับปุ๋ยที่ปนฟอสเฟตตรงสูงก็
มากช้ำนี่จังอ่อน
หลายปัจจัย
<laughs> ใหญ่กว่านี้แก
ครับแต่ท่านที่จะไปเตรียมจะซื้อ
หากินปลา
คิดจะได้ใส่แล้วผมแนะนำนะครับไปซื้อไว้ตอนนี้จะคุ้มสถานการณ์ถ้าไปจนถึง
เออแล้วก็ผ่าน
ต้นมีนาคมอาจจะ
ไม่ได้นะ
ขึ้นอีกระลอกนึงนะครับปุ๋ยมันจะไปแบบนั้น ราคาปุ๋ยบ่ได้คู่เลยครับนี่บอกสู่ฟัง เดี๋ยวที่ว่า
ยกไว้หลายหนูก็ใช้มันจังนัว
โอ้ยมันคู่แต่ว่าคือมันขึ้นแท้ กับกับเพื่อว่านะครับเพื่อท่านที่ได้ใส่
ชี้ยาแล้วก็ หมดนัว
ไปซื้อตอนนี้ยังทัน
เจ้าคือยาไว้แท้
บ่แช่
ครับทุกโตนะครับบ่เป็นเฉพาะคนเขียวมันขยับขึ้นอีหลีนะครับปุ๋ยไปไกล
บ่แทบ
ศูนย์ หก สาม สอง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปดนะครับ ศูนย์ หก สาม สอง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปดนี่เบอร์ผมเกษตรกบนะครับบางท่านที่อยากจะโทรมาช่วงบ่ายสะดวกสุดครับ แล้วก็
มันตื่นนายมัน
บันทึกเบอร์นี้ไว้ทั้งไลน์มันก็ติดคือกันนะครับ
อืม
นะครับทั้งไลน์ก็ติด
มันก็ชุ่มมันหา
บันทึกเบอร์นี้ไว้ทั้ง บ่แม่นเฉพาะติดทั้งไลน์นะครับ ทักทายทั้งไลน์ก็ได้หรือไปที่ Facebook บุเรน Facebook ไปที่เกษตรกบแฟนเพจ นะครับ เกษตรกบแฟนเพจ นะครับท่านก็สามารถสั่ง ซื้อยาที่อยากต้องการได้หาซื้อบ่ได้ครับกลับไปแฟนเพจนำผมได้ตรงนั้นนะครับ เวลาเบิดพอดีมื้ออื่นผมมารายงานราคาพืชผักสู่ฟังนะครับเดี๋ยวช่วงเช้าเดี๋ยวผมจะนั่งไล่เลี่ยงราคา
อืมดู หมากได้อยู่อ่อน
บอกมันเป็นแก่
เพราะพวกนี้มันต้องไล่เลี่ยง นะครับมันต้องเบิ่งเช็คข้อมูลหลายๆอย่างมัน
แม่นน่ะหมากได้อ่อนอยู่
ได้ก็แก่ห้อง
จะประกาศได้นะครับมื้อนี้เวลาเบิดพอดีขอบคุณและก็สวัสดีครับ
ไปยังน้อพ่อใหญ่
โอ้ยว่าสิมาจ้างหมอลำนี่ล่ะ
จ้างไปงานอีหยัง
ว่าสิเอาไปให้ลูกน้องเบิ่งอยู่สวนยางโกโก้นี่นะ
ปาดคือสิโพดแท้เจ้าหลายปานใดล่ะลูกน้องหั่นน่ะ
กะสี่หาคนนี่ล่ะ
โอ้เจ้าคือสิลงทุนคักแท้
เฮ็ดจังได๋แล้ว คนมีเงินเนาะน้ำยางก็ไหลดี เงินเหลือใส่ก็เฮ็ดไปสลา
ใส่ปุ๋ยหยังล่ะอีพอคือสิโพดแท้เจ้า
ปุ๋ยคนเขียวอันเด้
บ่มันใส่หยังแน่ๆล่ะ
ปุ๋ยตราคนเขียวเป็นปุ๋ยเต็มสูตร มีคุณภาพ มีธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองตามที่พืชต้องการ
ที่
เพื่อเจริญ
คุณกำลังฟังสถานีวิทยุคนสร้างสรรค์ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์อำเภอนาแกดำเนินงานโดยทีมงานคุณภาพ
อืม
คนสร้างสรรค์
มาเลย
โอ้ยจังแม่นน้อคันมีเงินมีทองพี่น้องอยู่ไสอยู่ไสกับ